กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะครับ อยู่ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมานะฮะวันนี้ ผมอยากจะมาบอกข้อดีของรถเกียร์ออโต้นะครับไม่ว่าท่านใดที่ซื้อรถไปแล้ว หรือกำลังจะซื้อนะครับ ต้องบอกว่าไม่ว่าท่านจะซื้อเกรดอะไรของเกียร์ออโต้เนี่ย3ระบบเนี้ยที่เป็นข้อดีของเขาเลยเนี่ย ท่านจะได้ไปหมดทุกรุ่นเลยนะฮะวันนี้ผมทำให้ดู 3 หัวข้อนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าถ้าเราซื้อออโต้เนี่ยจะได้ระบบอะไรบ้างที่เหมือนกันตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปเลยนะฮะไปครับผม ถึงแม้ว่าคันวันนี้ที่ผมมาถ่ายเนี่ยจะเป็น m ิ X นะแต่ท่านใดที่ซื้อรถปิกอัพไปหรือกำลังจะซื้อรถปิกอัพนะฮะ ท่านจะได้ระบบตัวนี้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะ อันดับแรกเลยนะครับระบบแรก นะครับ ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติครับผมนี่จะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถ ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติจะเป็นสัญลักษณ์รูปตัว A นะครับซึ่งถ้าเป็น m ิ X เนี่ยจะอยู่ตรงข้างคันเกียร์แบบนี้ แต่พอมาเป็นปิกอัพนะครับจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเพียงแค่ท่านซื้อเกียร์ออโต้นะไม่ว่าจะเป็นตัว S ที่เป็น cab หรือ 4 ประตู ตัวเตี้ยนะครับหรือจะเป็นตัวศูนย์ตัวท็อปท่านจะได้ระบบตัวนี้มาหมดทุกรุ่นเลยนะครับและสิ่งหนึ่งนะครับที่ควรจะรู้หลังจากที่ซื้อไปแล้วนะคุณผู้ชม เจ้าระบบตัวนี้นะครับทุกครั้งที่เราจอดติดไฟแดงแล้วเราเหยียบเบรกอย่างเงี้ย นะครับรถจะมีการดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับ เพื่อลดมลพิษนะครับหรือประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับแต่เวลาที่เราถอนเท้าออกจากเบรกปุ๊บเขาจะติดขึ้นมา ให้เราเองอัตโนมัติถ้าเราไม่อยากให้เขาดับนะครับถ้าไม่อยากให้เขาดับนะครับ เวลาที่สตาร์ทรถมาแล้วให้กดปุ่มตัวนี้1ทีนะครับเดี๋ยวดูนะพอกดปุ๊บ ที่หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์รูปตัว A แบบนี้ ฉะนั้น เวลาจอดติดไฟแดงเนี่ยมันจะไม่ดับแล้วนะครับจะไม่ดับสำหรับบางคนที่ไม่ชอบหรือเดินทางไกลไม่อยากให้เครื่องยนต์ดับ นะครับ ก็กดให้ไฟมันขึ้นซะแบบนี้นะครับก็จะไม่ดับแต่ระบบตัวนี้นะฮะเราต้องกดทุกครั้งหลังจากสตาร์ทรถ เพราะเวลาดับเครื่องไปเนี่ยมันจะ standby ใหม่นะครับฉะนั้นเราต้องกดทุกครั้งหลังจากดับเครื่องนะครับ นี่ก็เป็นระบบแรกเลยที่ให้มาในรถยนต์อีซูซุทุกๆรุ่นนะครับคุณผู้ชมนะ ระบบต่อไปครับระบบที่2นี่เลยฮะ ระบบป้องกันการลื่นไถล นะครับระบบป้องกันการลื่นไถลหรือระบบออก ป้องกันออกตัวล้อฟรีนะครับระบบนี้เป็นระบบที่มีความสำคัญมาก นะครับเพราะว่าเวลาที่รถเราเนี่ย ฝนตกถนนลื่นหรือ ท้ายปัดอะไรพวกนี้เวลาที่ฝนตกนะครับคุณผู้ชม รถเนี่ยเขาจะช่วยดึงกลับ ให้รถเราเนี่ยมันทรงตัวได้นะครับโดยการอาจจะเป็นการ หน่วงความเร็วหรือการช่วยกระจายการเบรกให้รถกลับมาทรงตัวนะครับแต่ระบบนี้เราก็ควรต้องรู้เอาไว้นะครับว่าทุกครั้งนะเวลาที่รถเราไปติดหล่มติดดินอะไรพวกนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าเราไม่ปิดระบบเจ้าตัวนี้คือพูดง่ายๆว่าทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยระบบตัวนี้มันจะ standby การทำงาน นะครับ ถ้าเขาจับได้ว่ารถเราติดหล่มแล้วล้อฟรีเขาจะตัดกำลังเครื่องยนต์ทิ้งทำให้เรารู้สึกว่ารถเนี่ยมันไม่มีแรงนะครับไม่มีแรงที่จะขึ้นมาจากตรงนั้นนะครับฉะนั้นวิธีการปิดระบบเพื่อขึ้นมาจากดินโคลนนะฮะให้เรากดปุ่มตัวนี้นะแช่ไว้ครับ ผมกดแล้ว นะพอกดแช่เสร็จปั๊บนี่มันจะมีสัญลักษณ์2ตัวนี้ขึ้นมานะครับสัญลักษณ์2ตัวนี้ขึ้นมานะครับแสดงว่าตอนนี้เราสามารถที่จะออกรถโชว์สาวๆได้แล้วล้อฟรี <laughs> เบิร์นยางได้แล้วอะไรประมาณนี้ไหมนะฮะแล้วก็คือรถจะไม่มีการตัดกำลังออกนะครับจะเป็นเหมือนรถธรรมดาที่ไม่มีระบบตัวนี้เหมือนที่เราเคยใช้มาฉะนั้นเวลาท่านติดหล่มติดโคลนติดดินต่างๆนะครับที่ต้องการให้ล้อมันปั่นเนี่ยฟรีเนี่ยเราต้องกดปิดซะนะครับ แต่เวลาที่ขึ้นมาจากอุปสรรคได้แล้วถ้าเราจะใช้งานนะก็ให้เรากดปุ่มตัวนี้อีกทีหนึ่งประมาณ1วินะครับระบบจะ กลับมาเปิดการทำงานให้เราอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่แบบนี้เลย และอีกระบบหนึ่งนะครับที่มีคำถามมาจากเซลล์ต้น ถามกันคอมเมนต์กันมาเยอะแล้วก็เวลาลูกค้าขึ้นมาบนโชว์รูมจะถามกันเยอะมากว่า รถเกียร์ออโต้ของเราเนี่ยนะครับเป็นระบบเกียร์แบบไหนนะครับ เข้าเกียร์ธรรมดาได้ทุกรุ่นไหมต้องบอกอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม ในเกียร์ออโต้ของเราเนี่ยจะเป็นเกียร์แบบดึงตรงๆลงมานะครับดึงตรงๆลงมาอย่างนี้เกียร์ออโต้ในนี้นะครับจะเป็นระบบเกียร์แบบนี้ ตั้งแต่รถปิกอัพตัวเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็น cab หรือ4ประตู นะครับตัวเริ่มต้นคือเอาพูดง่ายๆว่าทุกรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้อีซูซุตอนนี้ระบบเกียร์จะเป็นแบบนี้หมดเลยฉะนั้นท่านไม่ต้องเป็นกังวลเลยว่า เวลาที่เราไปซื้อรถเนี่ย เราจะได้ระบบเกียร์ที่เหมือนตัวท็อปไหมบอกเลยว่าเหมือนกันและ3ระบบที่บอกมาเนี่ยยันมาระบบนี้คือเหมือนกันหมดเลยนะครับ เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้ดึงลงตรงๆนะครับ PRND นะครับซึ่งเวลาที่เราดึงเข้าเกียร์เนี่ยเราไม่ต้องมามองตรงนี้นะคุณผู้ชม ในรถทุกรุ่นเนี่ยจะทำมาให้หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยมีการแสดงบอกตำแหน่งเกียร์แบบนี้นะครับในทุกๆรุ่นนะฮะที่ท่านซื้อออกไปที่เป็นรถเกียร์ออโต้นะแล้วก็เวลาที่ท่านอยากขับรถสนุกนะฮะอยากเร่งแซงให้ทันใจนะครับก็มีระบบตัวนี้ครับ ผลักคันเกียร์เข้าหาตัวเองนะครับ ดูนะที่หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดเกียร์ธรรมดา เห็นไหมข้างล่างจะเป็นภาษาอังกฤษตัว M นะครับก็คือ manual นะครับและข้างบนเนี่ยก็คือเป็นรูปเลข1เวลานะครับที่ท่านจะเพิ่มเกียร์หรือลดเกียร์นะครับปุ๊บ ผลักขึ้นก็เป็นเกียร์2ดึงลงก็ลดลงมาเหลือเกียร์1นะครับและที่สำคัญผมจะบอกอย่างนี้เลยนะครับด้วยความเคยชินอ่ะบางทีเราขับเกียร์ออโต้อย่างเงี้ยแล้วเราเข้าโหมดเกียร์ธรรมดาเราอาจจะลืมเวลาติดไฟแดงว่าเฮ้ยเราต้องคอยลดเกียร์ลงให้มันเหลือเกียร์ต่ำๆใช่ไหม ระบบในเกียร์นะในทุกๆรุ่นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยเนี่ยจะมีการคำนวณการลด เกียร์ให้เราเองอัตโนมัตินะครับเขาก็จะค่อยๆลดลงมาให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเราไม่ลดนะเพราะเขาจะคำนวณจากความเร็วแต่เวลาที่เราจะต้องเพิ่มเกียร์ขึ้นไปเนี่ยในโหมดที่เราผลักเข้ามาเกียร์ธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่เพิ่มให้เรานะครับเขาจะให้เราเพิ่มเองเพราะเสมือนว่าเราขับเกียร์ธรรมดาเผื่อเราอยากเร่งแซงทันใจอยากกดแล้วมาปูดปาดอะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับระบบเกียร์ก็คือว่า มีระบบ safety ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของเกียร์ให้เหมือนกันทุกรุ่น นะครับนี่ เป็นไงฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ นะครับกำลังสนใจเกียร์ออโต้อยู่นะ3ระบบนี้นะครับท่านไม่ต้องเป็นกังวลเลยว่าเอ๊ะวันนี้เราเดินไปซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยที่มันเป็น4ประตูหรือเป็นตอนเดียว นะฮะว่าเราจะได้ระบบแบบนี้ขึ้นมาไหมนะครับก็อย่างที่เซลล์ต้นบอกไปเลยนะ ทุกท่านจะได้นะครับในเรื่องของระบบทั้ง3รุ่นนี้ตั้งแต่รถตอนเดียว4ประตูแล้วก็ไปยัน MU-X เลย นะครับผม นะฉะนั้นมั่นใจนะครับในเรื่องของออปชันที่ได้มาได้เลยนะคุณผู้ชม การใช้งานนะครับในเรื่องของเกียร์ระบบป้องกันการลื่นถลายนะฮะแล้วก็ระบบ เขาเรียกว่าดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับจะมีในออโต้มาให้ทุกๆรุ่น นะครับฉะนั้นไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับที่ตัดสินใจซื้อเกียร์ออโต้เนาะขับขี่สบายแล้วก็มีระบบ safety ในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ให้เยอะด้วยโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเซลล์ต้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรสงสัยการใช้งานตรงไหนก็คอมเมนต์มาละกันนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ